ก็อตจิรายุร่วมแสดงความยินดีเปิดตัวเทียนหอม V-YADA แบรนด์คนไทยแท้กับกลิ่นธรรมชาติมากมาย
ดาเนี่ยเกิดจากความชอบของดอกไม้ไทยก่อนอื่นเลยนะคะ แล้วก็อยากจะเอาดอกไม้ไทยเนี่ยสู่เขาเรียกอะไรนะ สู่ชาวโลก
ครับผม
ใช่ไหมคะ
ก็คืออยากจะนำเสนอความเป็นไทยให้กับให้อยู่ในระดับของต่างชาติด้วยแหละ
อือฮึ
แล้วจริงๆแล้วจะว่าไปเมืองไทยเราจำหน่ายเครื่องหอมมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว แล้วที่นี่ก็มาทำให้ร่วมสมัยมากขึ้น ครับเอ้ผมชอบอยู่แล้วผมชอบอะไรที่คือเครื่องหอมไทยอ่ะแต่ปกติ เวลาที่เราไปซื้อมาใช่ไหมมันจะฉุนกว่าที่อื่นหน่อยๆแต่ทีนี้เนี่ย ด้วยความที่เอามา mix กันหลายๆตัวมันก็จะโอเค
มันละมุนที่มาเปิดตัวเด่นๆและ4กลิ่นนะคะ แต่ว่าที่ให้เลือกลองชมเนี่ยนะคะ มีประมาณ 14 กลิ่น ซึ่ง เราลอง ดมดูเนี่ยนะคะ จะเป็นกลิ่นที่สดชื่นทั้งหมดเลย กลิ่นละมุนนะคะ ไม่ได้แบบหอมปรี๊ดปราด
ครับผม
อือฮึ
soft relax
ใช่